สวัสดีครับผม มามื้อนี้มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเมนูบ้านๆมาแกงอ่อม มะละกอ ใส่ นกกระทาครับ นกกระทาก็ไปซื้อมาจากตลาดเนาะ นี่ครับก็ใส่ใบอีตู หรือใบแมงลักเนี่ยนะครับ เก็บสดๆจากสวนครับ ก็ใส่พริกดิบลงไปเพิ่มความเผ็ดขึ้นมาอีกสักหน่อย แซ่บๆเด้อครับ นี่ก็ตั้งกระทะร้อนแล้วเนาะครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปสัก นิดหน่อยแค่นี้พอบ่ต้องหลายหรอกครับนี่ เพราะว่าเฮ็ดแกงอ่อมนะครับ ใส่พริกแกงตำเองลงไป ตามความชอบ ผัดพริกแกงให้ได้กลิ่นหอมๆสักนิดหน่อย โอ้กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วครับนี่ กลิ่นหอมของพริกแกง ใส่ชิ้นนกกระทาลงไป ผัดให้เข้ากัน กับพริกแกงเนี่ยครับเนี่ยก็จะได้มีรสชาติความหอมขึ้นมาครับ ให้พริกแกงนี้ซึมเข้าไปกับชิ้นนี่ครับ โอ้โห นี่ก็กำลังสุกพอดีครับผม เติมน้ำเปล่าลงไปครับนี่ เติมไปสักนิดหน่อย เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดร้อนๆขึ้นมาก่อนครับ ค่อยปรุงรสชาติครับ เฮ็ดอยู่เมนูกินแซ่บๆบ้านๆครับผม น้ำเดือดขึ้นมาพอดีแล้วครับ มาปรุงรสชาติ ใส่น้ำปลาร้านัวๆลงไป ตามมักตามชอบ นี่มักนัวๆน้ำปลาร้านี่ครับ ก็ใส่ผงนัวลงไป ขยายเพิ่มความแซ่บขึ้นมา เติมน้ำปลาลงไป นิดหน่อยเพิ่มความเค็ม ใส่ชิ้นมะละกอหั่นซอย พอดีปากพอดีคำชิ้นบางๆครับบ่ต้องหนาบ่ต้องนั่นเกินไปก็จะได้สุกง่ายๆครับ อ่าคนให้เข้ากันก็เครื่องปรุงครับที่นี่ รอให้เขาเดือดจนว่า เส้นมะละกอนี่เขาไปเปื่อยแล้วครับ แต่น้ำรู้สึกจะน้อยโพดแล้วเติมน้ำเปล่าลงไปอีกสักหน่อยครับ เติมน้ำเปล่าลงไปให้พอดีพอดี แกงครับนี่แกงอ่อมมะละกอใส่นกกระทา น้ำบ่ต้องเยอะเอาพอได้ซดซาวข้าวกินแซ่บๆส่ำนี่พอดีครับ อ่ารอยเขาเดือดอีกให้จนเส้นมะละกอนี่เขาออกสีใสๆสักหน่อยครับนี่คือว่าเส้นมะละกอเขาที่สุกพอดีครับนี่ เดี๋ยวรอเขาน้ำเดือดสักแป๊บครับ เดือดขึ้นมาเส้นมะละกอกับออกใสๆขึ้นมาแล้วครับนี่ เอ้ยลืมไปหน่อยนึงใส่ซอสฝาเขียวลงไปนิดหน่อยเพิ่มรสชาติเนาะ ให้มีความหอมขึ้นมาอีกครับนี่ มาจะได้มาชิมครับว่ารสชาติจะแซ่บนัวพอดีหรือยัง โอ้ห่อนๆพอดี อืม แจ่มแจ่ม แซ่บแซ่บนัวนัวพอดีครับ มาใส่ปิดท้ายด้วย ใบอีตูหรือใบ แมงลักนี่ครับนี่กับพริกเม็ดดิบลงไปขยายความเผ็ดจากเม็ดพริกดิบขึ้นมาลูกโดดพริกดิบ อืมได้กลิ่นหอมขึ้นมาเลยครับเนี่ย เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบบ้านๆนี่เนาะครับ แซ่บนัวแซ่บนัวขนาดเด้อ ตามหิวตามอยากตามชอบนี่แหละครับ อืม พอดีพร้อมอยู่พร้อมกิน ปิดไฟครับผมหิวหิวแล้วครับมื้อนี้ แซ่บๆน้ำกันเด้อครับผมเมนูกับข้าวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบบ้านๆมาใส่ ข้าวคั่วลงไปครับนี่เพิ่มความหอมจากข้าวคั่วครับ คนให้เข้ากัน โอ้โหจวดจวดเลยเนี่ย กระทะนี่ก็เอียงครับนี่ กลิ่นหอมขึ้นมาเลยครับ จัดจ้านจัดจ้านแซ่บๆนัวๆน้ำกันมื้อนี้ครับผม แกงขั่ว มะละกอใส่นกกระทาครับ เสร็จเรียบร้อยพร้อมอยู่พร้อมกินนี่ใส่ใบสดของ ใบอีตูหรือใบแมงลักลงไป เพิ่มกลิ่นหอมสดๆขึ้นมา มาครับมาครับมากินอยู่น้ำกันแซ่บๆน้ำกันครับผมมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับมาชมให้กำลังใจกันและกันเสมอครับ ขอบคุณครับผม